สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะไปดูไก่กันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมไก่ครับ ห่างหายกันไปนานนะครับผม งานเยอะครับช่วงนี้ สองตัวแสบของเราเลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ
ไปกันเลย
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูไก่ชนชุดผสมนะครับ นำเข้ามาในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชม ซื้อมาเพาะไว้นะครับ ตัวผู้หนึ่งตัวแล้วก็ตัวเมียสามตัวนะครับ เป็นชุดผสม อ่าเดี๋ยวสองคนพี่น้องจะพาเข้าไปชมนะครับ ตอนนี้ไก่ก็เหลือไม่เยอะแล้วครับ
เอ้ย
เอาไว้แต่ชุดใหม่ครับ ชุดเก่าก็ทยอยแบ่งไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นพ่อพันธุ์
เอ้ย
เดี๋ยว
เอ้ย
คลิปต่อไปเราจะมาจับถ่ายให้ชมนะครับ ตอนนี้มันยังตื่นๆอยู่นะครับ
ป๊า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 
เดี๋ยวเรามาดูไก่ที่ว่าขึ้นฟักแล้วนะครับ
ฟักจังฟักจัง
นี่นะครับ อ้าว มันฟักซ้อนกัน นี่ไงลูกออกแล้ว นี่
อะ
โอ้โหครับ ลูกมันออกแล้วนะครับ
เอาป๊าป๊าทำไมไม่เอาออกล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเจ้าออก นี่นะครับ เป็นชุดผสมนะครับ สามแม่กับตัวผู้หนึ่งตัวนะครับ เรานำเข้ามาในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
เฮ้ย
เป็นชุดผสมทางฟาร์มใหญ่นะครับ แล้วก็มาเพาะไว้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะได้กี่ตัว
หนูอยากจับอ่ะ
โอ้มันโอ้มันยังออกไม่หมดเลยลูก
ต้องเอาออกให้หมด มันทับซ้อนกันเหรอ
ใช่มานี่ มานี่
ไก่
นี่ แล้วก็มาใส่นี่ไว้ก่อน
ไก่ไก่
บึ๊บ นี่ เดี๋ยวเอาลูกมันมา
ต่อให้มัน
นี่นะครับ อีกตัวหนึ่งไข่ซ้อนกันครับผม อ่ะพี่ชิ ก่อนด้วยถือตัวหนึ่ง จับดีๆ จับสองมือ จับเบาๆ จับเบาๆ ไปเอามันไปให้แม่มันอย่าโยนนะลูก นี่นะครับ เอาวางลงต่ำๆนะ อย่าโยนนะครับ เปิดฝาขึ้น นั่นแหละ นี่นะครับ เป็นชุดที่สองนะครับ ของกลุ่มนี้ อ่ะ ปล่อย ปล่อยลง วางลง ไม่ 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 วางข้างล่าง เดี๋ยวตกตาย นี่นะครับ เป็นพม่าล่อนะครับ เบอร์แข้งนะครับ
อย่าจับเด้อ
พ่อเขาชนะมาหนึ่งไฟนะครับ แล้วก็เอามา
มันก็จะจับเด้อมันก็ออกมันก็ออก
อ่ะปล่อยมัน ปล่อยมันลูก อ่า
นี่ไปแล้ว
นี่นะครับ
อีกตัวสอง อยากจะมา
ดูอีกที่มีอีกไหม
เอาแม่ไก่ตัวนั้นโหดอ่ะป๊าป๊า
ไหนดูป๊าจะจับให้
จับออกนะ จับแม่ไก่ออกก่อน
จับออก
จับแม่ไก่ออก
โอ้ยตัวนี้กำลังออกลูกมันได้แค่สองตัว เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้กำลังออกมันกำลัง อ่อนแอเดี๋ยวปล่อยมันแค่นี้แหละ เดี๋ยวตอนตอนพรุ่งนี้เราค่อยมาเอาลงอีก มันฟักด้วยกันสองแม่
คุณตู่ครับ
นี่สองตัวนี้มันแข็งแรงแล้ว
จิ๊บจิ๊บ
นี่นะครับเป็น
จิ๊บจิ๊บ ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ได้สองตัวนะครับอีกตัวหนึ่งยังอ่อนแอแล้วก็ไข่ยังเหลืออีกสี่ห้าฟองนะครับ
จิ๊บ จิ๊บจิ๊บ
เป็นชุดที่สองแล้วนะครับดูตัวเมียครับ
จิ๊บจิ๊บ
สวยมากเลยนะครับ
จิ๊บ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 
นี่
จิ๊บ จิ๊บจิ๊บ
ชุดแรกได้แบ่งไปหมดแล้วนะครับเหลือ นี่เป็นชุดที่สองนะครับ
จิ๊บจิ๊บ
เรากลับมาผสมนะครับที่
จิ๊บ
อำเภอกันทรลักษ์นะครับ
ลงน้ำไม่มัน
นี่ไงอีกชุดหนึ่ง นี่ของอีกตัวหนึ่งนะครับ ได้หกฟองแล้วนะครับ
ฟักจัง
ย่างลูกมันกำลังไข่ได้หกฟอง
เดินทางอย่างไม่ฟ้า ตัวนั้นหนูไงครับ
นี่นะครับ
ตูหนูอยากจับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาจับพ่อพันธุ์ถ่ายให้ดูนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับ ชุดนี้ได้ไปไม่ผิดหวังครับผมใครสนใจติดต่อมาครับผม เดี๋ยวพาชี้เอาข้าวให้ไก่ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ